สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการสารคดีประเพณีวิถีชุมชน กับกระผม นายกิตทีหอมจันทร์ นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วันนี้กระผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งประเพณีครับ ที่มีมาอย่างเนิ่นนานของชาวจังหวัดปทุมธานี นั่นก็คือประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบนั่นเองครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
ประเพณีถวายธงตะขาบ การถวายธงตะขาบเป็นประเพณีที่ชาวไทยรามัญเมืองปทุมธานีถือปฏิบัติกันในเทศกาลวันสงกรานต์ กระทำกันที่เสาหงส์หน้าเจดีย์หรือโบสถ์ วิหารอันเป็นสัญลักษณ์ของชาวไทยรามัญแห่งหงสาวดี เสาหงส์ทำด้วยไม้กลมหรือเหลี่ยม มีเสาประกบคู่ประดับด้วยบัวหัวเสา ที่ปลายเสามีรูปหงส์ทรงเครื่องหล่อด้วยโลหะยืนอยู่ปลายเสากางปีกทั้งสองข้าง ที่จะงอยเสาหงส์แขวนด้วยกระดิ่ง บนสุดมีชฎาสามชั้นปักอยู่ ประเพณีถวายธงตะขาบจะจัดทำกันในวันสุดท้ายของวันสงกรานต์ที่ศาลาวัด โดยใช้ผ้าเป็นผืนยาวตัดเป็นรูปตัวตะขาบ ใส่ไม้ไผ่เป็นระยะๆ ตลอดผืน ตัดธงเล็กๆ ที่ซีกหัวไม้ไผ่ เมื่อเสร็จแล้วจะดูคล้ายตัวตะขาบ หลังจากทำเสร็จแล้ว ในตอนบ่ายจะมีการแห่ธง โดยช่วยกันจับขอบธงตลอดทั้งผืน แห่ธงไปตามหมู่บ้าน มีขบวนกลองยาวประกอบขบวน เสร็จแล้วนำมาทำพิธีถวายธงที่หน้าเสาหงส์ และชักขึ้นสู่ยอดเสา เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และสืบสานประเพณีต่อมาจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็อยู่กับจิตอาสาหรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบนะครับว่าความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไงเป็นประเพณีที่จัดขึ้นแบบไหนเดี๋ยวเราได้มารู้กันครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมไพรัตน์จันแบบ เลขาธิการสมาคมไทยรามัญ ในกลุ่มมอญ38 จังหวัดนะฮะทั่วประเทศไทย และ เลขาธิการสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญจังหวัดปทุมธานีครับ
อยากจะให้คุณพี่อะครับเล่าถึงเกี่ยวกับความเป็นมาของประเพณีเนี้ยครับว่าเขาจัดขึ้นมาแบบไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนอะครับหรือประเพณีนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสำหรับประเพณีแห่หางหงส์ธงตะขาบนะครับ เดิมคนมอญปทุมธานีเขาจะเรียกว่าแห่โน่ หรือนู่นะครับ คำว่าธงตะขาบนี้เพิ่งบัญญัติมาได้สัก20 ปีนะ จากคนพระประแดงนะฮะแต่คนจริงๆคนปทุมเขาจะเรียกว่าไปแห่หางหงส์หรือแห่โน่แห่นู่นะครับ ธงโน่หรือนู่เนี่ยคือเป็นธงผืนผ้านะครับในสมัยพุทธกาลนะครับ คนมอญมีความเชื่อ ว่าในสมัย พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ก็คนมอญก็มารับเสด็จนะครับก็ไม่มีอะไร จะ ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาก็มีผืนผ้า ที่วางอยู่ที่ไหล่นะครับก็ถวายผืนผ้าชิ้นนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นความเชื่อสืบเรื่องมาเป็นพันๆปีนะ ก็จนจวบจนถึงปัจจุบันนะครับในปัจจุบันธงตะขาบหางหงส์นู่โน่นะครับก็มีการประดิษฐ์ เพิ่มเติมเจาะ ช่องลมนะครับเพื่อให้ธงผืนนี้มี อายุการใช้งานได้นานมากขึ้นเพื่อ ลม ได้ผ่านจะได้ไม่ต้านลมทำให้ ผืนธงนี้ขาด คนมอญจะนิยมเปลี่ยนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเปลี่ยนศักราชใหม่ นะครับก็คือเปลี่ยนปีนักศักราชใหม่ ในช่วงสงกรานต์ก็เหมือนคนไทยที่ถือว่า เป็นปีใหม่นะครับส่วนวันที่1 มกราคมนี่ก็เป็นวันปีใหม่ของสากลแต่ว่าวันปีใหม่ของคนไทยก็คือ 13 เมษายนนะครับก็ มีความเชื่อว่าจะต้องเปลี่ยนเพื่อความมงคลพุทธบูชา ครับ วัดมอญทุกวัดนะฮะทั่วประเทศนะก็จะมีเสา ซึ่งมีหงส์ อยู่บนยอดเสานะครับน่าจะหันไปทาง ทิศตะวันตก ไปที่เมืองหงสาวดีเพื่อเป็นการระลึก ถึง ถิ่นฐานเดิมที่อพยพมาเมื่อ200 กว่าปีที่แล้ว นะครับ เหตุที่คนไทยเรียกว่าหางหงส์เพราะว่าเอาธงชนิดนี้ไปแขวนอยู่ที่ท้าย ตัวหงส์นะครับก็เลยเรียกว่าหางหงส์ธงตะขาบนะฮะก็มีความเชื่อ หลายๆชุมชนแต่ก็รวมแล้วก็สรุปได้ว่า หางหงส์นู่โน่ธงตะขาบคือธงชนิดเดียวกันเช่นเดียวด้วยตุงทางเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกัน ก็มีความเชื่อ ตามพุทธประวัติ เดียวกัน
ก็คือเป็นของคนมอญที่เขาจะใช้เกี่ยวกับการเปลี่ยนศักราชใช่ไหมครับเป็นการขึ้นปีใหม่
ใช่ครับเป็นบอกหนึ่งบอกหนึ่งเป็นผู้เป็นพุทธบูชาสองเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปลี่ยนศักราชใหม่ นะครับ
แล้วอย่างงี้ก็คือจะจัดในช่วงเข้าเป็นวันสงกรานต์อย่างเดียวเหรอครับหรือว่าสามารถจัดในช่วงอื่น
ก็ การแห่นู่โน่ หางหงส์ธงตะขาบ จะนิยมทำตั้งแต่วันที่ 13 เมษาเป็นต้นไปนะครับคือปีใหม่แล้วจะไม่นิยมทำก่อนนะ แต่ก็มีบางชุมชนนะก็ไปถวายในช่วงเดือน 10ก็มีนะ ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ย โดยทั่วไปก็จะทำในช่วงวันที่ 13 เมษายนนะครับเป็นต้นไป 13 14 15 16 17 18 19 ก็ไม่ผิดนะก็แต่ละชุมชนก็หมุนเวียนกัน ที่จะเปลี่ยนธงของชุมชนตัวเองหมู่บ้านตัวเองวัดของตัวเอง นะครับก็สลับหมุนเวียนกันไป ก็ถือว่าไม่ผิด นะครับไม่ได้ผิดประเพณีแต่อย่างใดก็ในการ เปลี่ยนธงชนิดนี้ก็มีการเฉลิมฉลองมีกลองยาวมีแตรวงแห่ เพื่อสมโภช ตามอัตภาพของชุมชน นะฮะแต่ละชุมชน ก็ถือว่าเป็นงานประเพณี ในช่วงสงกรานต์ ประเพณีหนึ่งที่คนมอญนิยมทำ
ครับแล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยังทำกันอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังทำอยู่ครับก็ ถึงแม้ กรุงเมืองหงสาวดีจะแตกมาแล้ว265 ปีนะฮะ คนมอญที่อพยพมาจากหงสาวดีมาอยู่ในสยามหรือเมืองไทย ก็ยังถือปฏิบัติ อย่างเหนียวแน่นนะครับ เป็นประเพณี ที่อยู่คู่คนมอญ ในสยาม มาช้านานแม้กระทั่งคนมอญที่อยู่ ในพม่าปัจจุบันนะ ก็อาจจะสูญหายไปแล้วบ้างแล้วแต่ว่าของคนไทย มอญที่มาอยู่ในเมืองไทยโชคดีที่ ได้ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารครับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ไม่เคยกดขี่ข่มเหงด้านวัฒนธรรมนะก็คือ เคยปฏิบัติอย่างไรจากหงสาวดีก็อยู่ในประเทศไทยก็ให้ปฏิบัติเช่นเดิม โดยไม่ได้ ขัดขวาง มีแต่ส่งเสริม ประเพณีวัฒนธรรมของชาวมอญ มาตลอดครับ
และสุดท้ายนี้อยากจะมีอะไรฝากบอกถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะสืบสานประเพณีนี้ไหมครับแบบว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับจริงๆประเพณีนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนมอญที่ปฏิบัติ หรือจะต้องสืบสานประเพณีที่นี้ถ้าเรามองถึงเนื้อนะถึงเนื้อหาของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็น สิ่งที่สวยงามดีงามนะครับ จะเป็นคนไทยก็ดีจะเป็นคนมอญ ไทยเชื้อสายมอญก็ดี ก็ ปฏิบัติได้แล้วก็ร่วมในงานนี้ได้ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมครอบครัว นะครับ ก็ อยากให้ยังคงอยู่นะครับ ถึงคนมอญจะไม่มีแผ่นดินแล้วนะแต่ว่าก็ไม่สิ้นชาติคำว่าชาติในที่นี้ก็คือประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แผ่นดินก็คือ แผ่นดินมอญหงสาวดีที่พม่าเราไม่มีแต่ความเป็นชาติมอญก็ยังคงอยู่ที่ไหนก็อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็คือประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายมอญนี่เอง
ใช่ครับโดยส่วนตัวนี่ก็เป็นลูกเสี้ยวมอญเหมือนกันแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามีประเพณีเหมือนกันครับต้องขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะครับว่าที่ได้มาบอกกับพวกเราเนาะว่ามีประเพณีนี้อยู่ด้วยนะครับและแน่นอนครับทุกคนเราอะได้ความรู้กันมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆอีกประเพณีหนึ่งจริงๆนะครับอยากจะบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ควรอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้เนาะเพราะว่าอยากจะให้สืบทอดกันไปนานๆนะครับเพราะเป็นประเพณีอันที่ดีงามจริงๆนะครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่ดีงามเลยก็ว่าได้ใช่ไหมล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านได้สืบสานและอนุรักษ์ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ ให้อยู่สืบต่อไปตราบนานเท่านาน แล้วในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ